สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูคลิปนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำปุ๋ยนะคะ จากวัสดุเหลือใช้นะคะ ในครัวเรือนนะคะ ก็คือปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้มุมเกษตรจะมาทำปุ๋ยหมักที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ภายในครัวนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นข้าวสารนะคะ พอดีมุมเกษตร ใส่น้ำลงไปแล้วก็นึกขึ้นได้นะคะ เป็นข้าวสารแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็น้ำตาล และที่สำคัญที่สุดก็คือภาชนะที่เราจะบรรจุนะคะ เป็นขวดนะคะ ทีนี้ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่มีซีอิ๊วดำก็ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือเราจะใส่ EM นะคะ แต่วันนี้มุมเกษตรไม่ใส่นะคะ แล้วก็ ทำน้ำซาวข้าวนะคะ โดยการ ล้างข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวก็คือน้ำล้างข้าวนั่นแหละนะคะ แล้วก็ ถ้าเราต้องการให้เข้มข้นเราก็นวดข้าวให้นานๆหน่อย เขาก็จะออกเป็นสีเข้มๆนะคะ สำหรับน้ำซาวข้าวเนาะ ข้าวจะเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหานะคะ หรือว่าบางคนนะคะ เขาก็จะเอาข้าวไปบดนะคะ แล้วก็หมักนะคะ วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าต้นทุนจะสูงเนาะ เพราะว่าข้าวนี่กิโลตั้งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ แต่ว่าเขาจะเข้มข้นกว่านะ แต่ว่ายังไงเราก็หุงข้าวทุกวันอยู่แล้วเนาะ เราใช้เป็นน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ ง่ายแล้วก็เป็นวัสดุเหลือใช้ด้วยนะคะ ไม่มีต้นทุนอะไรนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่ขวดนะคะ ถ้าใครที่มีกรวยนะคะ ก็ใช้กรวยช่วยนะคะ แต่มุมเกษตรไม่มีนะ ก็จะเทอย่างนี้เลย ยังไม่เต็ม ก็จะเติมอีกนิดนึงนะ แต่ใครไม่เติมก็ได้ ใช้แค่นี้ก็ได้ แล้วก็วันต่อไปนะคะ เราหุงข้าวเราค่อยเอาไปเติมก็ได้นะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ เติมลงไปให้เต็มนะคะ จากนั้นเราจะใส่ น้ำตาลนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นกากน้ำตาลก็ได้นะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครที่ใส่น้ำกากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะเนี่ย เท่ากับน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือความเข้มข้นครึ่งต่อครึ่งว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แต่เราจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะ สำหรับน้ำตาลนะคะ ไม่ตายตัวนะ ใส่เยอะใส่น้อยน้ำตาลนี่ไม่ใช่ปัญหานะคะ แค่เขาเป็นแค่อาหารของจุลินทรีย์นะคะสำหรับน้ำตาลเนาะ สำหรับใครที่ไม่มีซีอิ๊วดำนะคะ ก็คือแค่นี้ปิดฝาแล้วก็เขย่านะคะ ให้น้ำตาลละลายก็พอนะ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใครที่มีซีอิ๊วดำนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหนึ่งนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ แต่มุมเกษตรก็จะกะเอานะคะ จะเป็นซีอิ๊วหวานหรือว่าจะเป็นซีอิ๊วธรรมดาก็ได้นะ ในกรณีที่เรามีน้ำตาลใส่ลงไปก็คือซีอิ๊วหวานก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีน้ำตาลนะคะ เราใช้ซีอิ๊วอย่างเดียวก็ควรที่จะเป็นซีอิ๊วหวานนะคะ เพราะว่าความหวานก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะไปให้อาหารจุลินทรีย์นะคะ จะไปเป็นอาหารนะคะ แล้วก็เขย่านะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ น้ำเขาจะออกเป็นสีดำๆนะคะ ที่จริงซีอิ๊วดำเนี่ยเขาแค่เป็นตัวช่วยพรางแสงแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้มี อะไรมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับ ซีอิ๊วดำนะคะ จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของ ระบบ รากนะคะ ว่ากันว่าสามารถใช้แทนปุ๋ยสูตร 16 16 ได้นะคะ แต่ถ้าเราวัดค่าเขาก็อาจจะไม่เท่ากับปุ๋ยนะคะ แต่อย่างว่าปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เขาจะไปช่วยในระบบ รากระบบดินนะคะ บำรุงดินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดค่าอาจจะไม่เทียบเท่าปุ๋ยเคมีนะ แต่ถ้าพูดถึงระยะยาวเนี่ยยังไงก็ดีกว่าปุ๋ยเคมีนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่คือเขาแค่ คือมีธาตุอาหารสูง แล้วก็บำรุงต้นในทันทีนะคะ แต่ว่าสำหรับพวกปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เขาจะ ไปช่วยในระบบของการบำรุงดินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจุลินทรีย์ในดินนะคะ ก็ถ้าเราใช้เนี่ยระยะยาวมันดีกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ทำได้ง่ายๆนะคะ เป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะสำหรับวิธีการทำจุลินทรีย์ เขาเรียกว่า ปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แทนปุ๋ย ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยเคมีได้นะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ระยะยาวดีกับ ดิน แล้วก็พืชผักต้นไม้ของเราแน่นอนนะคะ สามารถใช้ได้กับ ทั้งต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หลังจากที่เราทำออกมาได้แล้วเนี่ย เราก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะ วาง ไว้ในที่ร่มนะคะ ถ้ามี EM ด้วยก็ 5 วันก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ไม่มี EM เราก็จะรอสักพักนะคะ วิธีสังเกตว่าเขาใช้ได้หรือยังก็คือ วางไว้สักพักหนึ่งเขาจะมีตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เราก็เวลาไปเปิดดมนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นอมเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะ แล้วก็ทีนี้เวลาที่กระบวนการหมักเนี่ยเขาจะมีแก๊สนะ เกิดแก๊สออกมา เพราะฉะนั้นเราปิดฝาหลวมๆนะคะ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็คือเราก็คอยไปเขาเรียกว่าเปิดฝาระบายลมนะคะ สัก 3 วัน 5 วันนะคะ เราก็ไปเปิดฝาระบายลมทีหนึ่งนะคะ อัตราการใช้นะคะ ก็ อยู่ที่เราจะใช้เลยนะ แต่ว่า จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เนาะ บ้างก็ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 10 ลิตร อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เลยนะ ความเข้มข้นนะคะ มุมเกษตรก็ใช้ทุกวันนะคะ ใช้กับกระบองเพชร แล้วก็ผักรอบบ้านนะคะ แล้วก็ต้นไม้ดอกไม้รอบๆบ้านนะคะ ก็ ถามว่าเราเห็นผลชัดเจนไหม มุมเกษตรว่า ดีเลยทีเดียวนะคะ ดีเลยทีเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่มุมเกษตรไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ยิ่งถ้าเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ นี่ก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยออสโมโคสบ้างนะคะ แล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นน้ำซาวข้าว ปุ๋ยหมักอะไรของมุมเกษตรนะคะ ก็มีใช้ แล้วก็พืชผักนี่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้เป็นปุ๋ยเคมีเลย ส่วนใหญ่จะใช้เป็นอินทรีย์นะคะ เพราะว่าเราก็ ทำไปราดไปโดยที่เราก็ไม่ได้เสียดายอะไรอะปุ๋ยที่แบบเราทำขึ้นเองเนาะ ใช้มากก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูนะคะ ปุ๋ยที่มุมเกษตรทำไว้นะคะ